นี่ของผมเองนะครับ ดูจากอย่างนี้ อ๋อ
ขอบคุณค่ะพี่บ่าว
เรียบร้อยขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดิกๆเลย
ดิ้นอยู่เลย เป็นไงท่านเป็นไงกินไม่พูดเลย กินไม่พูดเลยเป็นไงเนี่ย
แซ่บเลย
ฮะ
ถึงใจ
เมนูก่อนได้เลยจ้า
ฝากลงหน่อยจ้ะ
แต่หน้านี้ได้เลยนะพี่หมดแล้วแต่หน้านี้ได้เลยนะคะไปดูเมนูก่อนได้